<laughs> พี่มาริกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้แวะมาทักทาย FC สวัสดีจ้า ทักทาย FC นะคะเพราะว่าเย็นนี้เราจะไม่ได้ไลฟ์สดขายผ้าเจอกันนะก็เลยไลฟ์ก่อนเวลาเลยไลฟ์ก่อนเวลานะคะ พี่ติจะมากินข้าวแรงด้วย ไม่รู้แก ไปทำข่าวที่ไหนมาแกมาแวะเรานะคะ น่ารักมาก ประหารเลยจ้าถ้าจับได้แม่นค่ะตรงการจังสั้นล่ะค่ะ สู้ๆนะน้องสาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะแม่น้องชมพู่สวัสดีจ้า สงสารน้องเห็นน้องในรูปยุติธรรมเสมอเวรกรรมยุติธรรมเสมอขอบคุณค่ะคิดบวกน่ารักจังแม่นค่ะถ้าไม่คิดบวกอยู่ไม่ได้คงตายไปแล้วตายไปนานแล้วตั้งแต่ตอนที่โดนกระหน่ำมากๆนะพ่อนะ
ครับ
คือเราแทบไม่อยากอยู่ในโลกนะ แต่ถ้าเราไม่อยู่ใครจะเรียกร้องความยุติธรรมให้ลูกเราเนาะ
มันบ่แม่นทัวร์ลงครับรถไฟเลยครับรถไฟมาหมดขบวนทั่วประเทศเลย ตอนนั้น
อย่าพูดเลยเรื่องทัวร์มันไม่เกี่ยวกับรถกับเรือหรอก ช่างมันเถอะ
ครับ
เนาะ คือจริงๆแล้วถ้าเราฆ่าตัวตายตอนนั้นนะ ไม่มีใครสงสารเราหรอกนอกจากประณามว่าเราตายตามลูก
อืม
แต่เราจะไปแคร์คนทั้งโลกไม่ได้หรอก เราต้องอยู่ถ้าไม่มีใครเรียกร้องความเป็นธรรมให้ลูกเราเราก็ต้องอยู่เรียกร้องความเป็นธรรม จริงๆแล้วนะแม่เป็นผู้ไปแจ้งตำรวจนะว่าลูกเราหายถ้าเราเป็นผู้ร้ายจริงนะสังคมน่าจะนึกสักนิดนะถ้าเราเป็นผู้ร้ายจริงเราจะแจ้งความทำไม แจ้งความให้ตำรวจมาจับตัวเองเหรอ เราเป็นผู้กล่าวโทษร้องทุกข์นะ ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องคดีเลยนะพ่อนะมันซีเรียส สู้ๆนะคะแม่พ่อชมพู่เป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะ ชอบฟังแม่พูดจัง <laughs> พี่วันเพ็ญ <laughs> พ่อกับแม่ผ่านมาได้ สาวน้อยอย่าคิดมากค่ะแม่แม่นค่ะ <laughs> ไปใส่กันไปซื้อผ้ามาค่ะพี่สิริพรพ่อกับแม่คิดถูกแล้วค่ะเข้มแข็งไว้ค่ะแม่นจ้ามันเศร้า นะคะขอบคุณมากๆน้องหมาสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า ก็มีผู้ใหญ่หลายคนนะปลอบใจเราแล้วคือ เอาจริงๆแล้วตอนนั้นคือเราทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากเงียบอย่างเดียว เงียบอย่างเดียว พูดไม่ได้ จะเมาเหล้าสเปะสปะโวยวายอะไรก็ไม่ได้ห้ามแสดง ความเครียดออกมา จะป่วยก็ไม่ได้ห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามตาย ห้ามพูด ในขณะที่เราแบบโคตรอดทนเลยนะพ่อโคตรอดกั้นเลยนะ
ครับ มานับไม่ใช่นับหนึ่งนับสองนับสามนับร้อยนะครับนับล้านล้าน
ไม่นับเลย
อดทนอดทน
<laughs> ไม่นับ พ่อนับไม่ไหวไม่มีสมาธิขนาดนั้นนะเราได้แต่อดทนเหมือนเรามุดอยู่ในน้ำนะเหมือนเราดำน้ำนะพ่อ
อดทนและอดทน ครับ
เหมือนตอนนั้นเหมือนเราดำน้ำอยู่เลย
อดทนต้องคำว่าอดทน
แล้วมีคนกลุ่มเล็กๆไม่กี่คนนะที่แบบคอยให้กำลังใจแม่แต่พ่อเขาไม่รู้หรอกเขาอ่านหนังสือไม่ได้
ครับ
แม่ก็ได้แต่มองนะคะจะกดไลค์ให้ใครสักคนก็ยังแบบถ้ากดนี่คือหมายถึงระเบิดจะไปลงที่เขา มีผู้ใหญ่หลายคนนะคะไม่ว่าจะเป็นนักข่าวหรือว่าตำรวจก็แนะนำมาว่าให้เราอยู่นิ่งๆนะเพราะว่าเขาเคยผ่านอะไรมาเยอะ การนิ่งจะทำให้เราดีขึ้นเองนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับคำแนะนำต่างๆนะคะ
ครับแล้วก็ทำตาม
แต่เราคือเราผ่านจุดนั้นมาได้นะต้องขอบคุณมากๆที่เตือนเราด้วยความหวังดีนะคะ
ครับ
จริงๆแล้วด้วยความที่เราเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดานะเมื่อใครด่ามาเราก็อยากด่ากลับนะ
ใช่ครับ
<laughs> แต่เราต้องนิ่ง หนูนามสกุลเหมือนแม่เลยค่ะ